สวัสดีครับพวกผมบอบบี้อยู่นี่เราในเกม Brotato ใช่ หลายหลายวัน อยากอยากเล่นเกมอื่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อนเปิดเขาเปิด Steam ดูแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราควรไปเล่นเกมอะไร อยากอยากเล่นสร้างเมือง ชอบเกมแนวแบบสร้างเมืองหรือไม่ก็สร้างฐานแต่แบบ เออแบบ ยังไงดีอะแบบอ่าขอให้แบบมีมอน เอ็น พี ซี อะมี เอ็น พี ซี ที่แบบ อืม ที่เราสามารถบังคับได้ก็ได้นะหรือไม่ก็แบบ อ่าอันนี้เป็น Expo ใช่ไหมถ้า Expo จรวดสี่ลูกเลย อยากได้ เอ็น พี ซี ที่แบบมันดูไม่ไร้สมองเกินไปอะ ใช่ มี Resident สองลดราคา ดักกันบอลคาร์ลอต เคยซื้อมาเล่นแล้ว สนุก แต่แต่อัดไม่น่าจะ work อะ work ก็แค่เล่น อัดซื้อไม่ได้ เดี๋ยวขอดูก่อนจริงจริงจริงๆเคยเสียเสียเงินซื้อ The Sims ไปเอ่อพร้อม ดี แอล ซี แต่ไม่ไม่ได้ครบ ซื้อไปประมาณ ทำไมมันทำจอเล็กไม่ได้ เสียไปสี่พันกว่าบาทสี่ห้าพันกว่าบาทได้ ดี แอล ซี มาห้าหกตัว น่าขนาดช่วงลดแล้วแบบ ช่วงลดราคาแล้วแบบเหลือเหลือเกมละห้าร้อยกว่า ได้ ดี แอล ซี มาเสียไปสี่สี่พันกว่าบาทได้ ดี แอล ซี มา ดี แอล ซี หลักอ่าภาคเสริมได้ Get to Work Get Together ได้ ไม่ถึงสิบภาคอะรวมๆแต่สนุกอยู่ อะพูดมากเลยก็ ถามสนุกไหมว่าสนุกอยู่ อยากเล่น จี ที เอ เหมือนกันนะแต่ อันนี้อะไร ไอ มันเล่นได้แต่อัดไม่ได้สเปคโน้ตบุ๊กแบบ อ่า โน้ตบุ๊กชั้นมันก็ยัง ไอ ห้า อยู่เลยนะ โน้ตบุ๊กสมัยหลายปี โอ้ยซื้อมาแต่ก่อนโควิดนู่นละ Speed Speed เนี่ยนะ เดี๋ยว โห นั่นใคร ไม่ใช่มนุษย์เบ้านะ มันใครคนละใคร ฮิวแมนใครมนุษย์เบ้าไม่ใช่นะ มันใคร เค ไอ เอ็น ปอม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  หมาเห่า ตอนไม่ทำคลิปให้เห่าตอนทำคลิปเห่าจังเลย เกี่ยว ระเบิดนะไม่มีตังค์รี ทุกคนทุกเกม โอ้ วาลคาโนปินเซส เจ้าหญิงแห่งภูเขาไฟ แผ่นดินไหวเหรอ ชอตโตมัตเตะ ทำไมที่บ้านมันสั่น What the fuck โอ้เวนเจอร์ลดด้วยเคยเคยซื้อเคยซื้อของช่วงที่มันลดพร้อมกับดีการเดียนกาแล็กซี่ที่มันเป็นโปรโมชั่นไม่ใช่โปรโมชั่นหรือมันแค่ลดราคาแต่มีคีย์จำกัดเออซื้อซื้อมาได้ทำได้เล่นไหมว่าไม่ไม่ไม่ได้เล่นอยู่ดี เหมือนได้ยิ่งไลท์อะซื้อ ซื้อ ดี แอล ซี อะส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกมแนวนั้นนะแนว Dying Light อะไร ขอเขาเมาส์เขาบ่นก่อนก็เล่น ส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อเกมแนว Dying Light แบบ อ่าฆาตกรกับ Survival ใช่ไหมเพราะเพราะเคยเล่นเกมที่คล้ายๆกันอาจจะเป็นเกมของในในมือถืออ่าอันนั้นแหละ Identity อะ เล่น Identity แล้วหัวร้อน พอซื้อ Dying Light มาเล่นอะซื้อไม่ได้ซื้อธรรมดาซื้อ ดี แอล ซี ครบชุด จัดมาครบหมดไปเล่นว่า หัวร้อน ประโยคเดิมเลย หัวร้อนแล้วก็ไม่เล่น มันสนุกแหละแต่หัวร้อน หัวร้อนเพราะใครอะเพราะเพื่อน มันแบบ อ่าถ้าเป็นตี้ถ้าเป็นตี้ที่เขามาด้วยกันโอเคเขาเล่นทีมเวิร์กว่าแต่ถ้าตี้ที่แบบมาใครมามันแบบ อะ สมมติมันจะมีอ่ามันจะมีหนึ่งคนจุกอะคนหนึ่งจุกหรือไม่ก็สองคนจุกแล้วอะ อีกสองคนปั่นแต่นี่ประเด็นคือเล่น ถ้าจำไม่ผิดเล่นเนี่ยคืออ่า เป็นคนเดียวที่ปั่นแล้วก็น่าจะมีคนจุกสักคนสองคนหรือสามคนแหละแล้วพอปั่นเสร็จปุ๊บไอ้พวกจุกมาเปิดประตูออกหนีไปหมดเลย What wait wait me it's me my friend คือคือประมาณนั้นเลย my friend where are you my friend ประมาณแบบ ทิ้งฉันไว้ณกลางทาง ฉันอยู่ตรงนี้เดียวดายเหลือเกิน เสร็จแล้วก็ตาย <laughs> เป็นการตายที่แบบ survival แบบ survival อนาถอะ ไปสี่รอดมาสาม อีกคนหนึ่งโดนทิ้ง ที่ออกไม่ทันก็เพราะประเด็นคือเอ่อหาประตูไม่เจอ <laughs> แล้วเพื่อนก็ออกกันไปหมดด้วย มันไม่มีใครกันให้ตรงหน้าประตู มันเป็น ไอ้ตัวที่แบบอ่า เออตัวอะไรไม่นะจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็นตัวแบบปามีดได้นักร้องเกาหลีที่มันปามีดจิ้งจิ้งจิ้งตัวเหี้ยอะไรเหรอไม่ชอบแบบ ขี้โกงแบบโกงก็มันจิ้งจังจิ้งจังจิ้งจัง จิ้งชงจังจัง จังจังจังอะไรอะ ปามีดแบบ ไม่ต้องเล่นอะไม่ต้องออก อยู่เนี่ยเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ อันนี้เอาได้แต่ไม่ไม่เรียก เอานี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอา มันไม่ต้องการแรงอะไรมากขนาดนั้น คือระเบิดไม่ต้องใช้แรงอะไรขนาดนั้น Loving you baby got you มา ร้องมั่ว เรื่องกับเธอตรงนี้เรื่อยไปฉันไม่มองใคร Loving you baby got you มา สาย สายฟ้า อะอะอะไอ้มันให้เธอด้วยไม่ให้อะไรสักคน โอ้ทุกคนได้เล่น Summoner War กันไหมน่าจะ เป็นเกมยอดฮิตที่หลายๆคนก็เล่นนะ ก็เป็นขอเป็นส่วนน้อยแล้วกันเคยเล่นเมื่อสมัยอ่า สมัยมันเปิดใหม่ๆอะ เล่นสมัยนั้นแหละแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย โอ้เก้าเก้าปีแล้วมั้ง แล้วก็กลับกลับแวะไปเล่นอยู่ครั้งสองครั้งนะแต่แบบสร้างไอดีสร้างไอดีเล่น แค่สร้างไอดีเปิดกาชาเกลือแล้วก็ลบเปิดกาชาแบบไม่ได้เป็นร้อยใบนะแบบ ไอยุคก่อนยุคก่อนที่ยุคไม่มีแจกมันมันได้กาชาแค่แบบไม่กี่ใบอะ ใบสองสามใบอะ แต่ยุคนี้เห็นว่าสร้างใหม่ตอนนี้ยุคนี้สร้างใหม่ปุ๊บมันได้กาชาเอ่อสิบใบตอนตอนเคลียร์ quest เสร็จใช่ก็ ก็เลยสนใจก็เห็นเขาว่าแบบแล้วก็เลยกลับไปเล่น แล้วประเด็นคือสิบใบแรกโอเคได้ตัว collab ได้คาซันด้าหรือเปล่า นั่นแหละคาซันด้านั่นแหละตัวอีเวนต์ Assassin's Creed ธาตุไฟก็เลยโอ้ อืมฉันไม่เคยได้เลย ฉัน สารภาพว่าไม่ไม่เคยได้เลยตั้งแต่เล่นสมัยเซิร์ฟก่อน ไม่เคยได้ห้าดาวเลยห้าดาวคืออะไรไม่รู้จัก พอได้แบบอืม อ่าฉันจะเล่นให้ได้ ก็เล่นยาวไปเล่นมาสักพัก อ่าได้ห้าดาวอีกตัวหนึ่ง อ่าห้าดาวอีกตัวหนึ่งได้เป็น fairy ไฟน่าจะ fairy ไฟ fairy king ไฟอ่ะเป็นห้าดาวแต่แบบรู้สึกแบบ มันดูไม่เก่งอ่ะ รู้สึกแบบที่ขี้กากจังเลย ไม่รู้อ่ะ เข้าใจ feel แบบมือใหม่แบบมือใหม่แบบ อ่ะมันอาจจะเก่งแบบใน พี วี พี อะไรสักอย่างไม่ไม่ไม่เล่นแต่ พี วี อี ฉันเล่นแต่ พี วี อี ฉันไม่ พี วี พี เพราะ เล่นใหม่อะกูจัดทีมไม่เป็นจะรู้ไม่เป็นไม่เป็นเลยสักอย่างเลยก็ขอแบบช่วงต้นอยากได้มอนได้แบบ อ่า พี วี อี อ่ะแบบไว้ฟาร์มอะไรแบบเนี้ย ได้ได้ได้ตัวฟาร์มที่เขาแจกไอ้ลาปิดไนท์นั่นแหละ ไอ้ตัวที่เป็นเป็นธาตุน้ำ ตัวสี่ดาวแท้อะ แต่พอพอได้มาปุ๊บ กูก็ใช้ตัวนั้นยาวอะไม่มีตัวฟาร์มตัวอื่นเลยแล้วก็ อ่ามันผสมมอนได้ก็เลยไปผสมแวมมา ถามแวมดีไหมแวมไฟ ต้องไปทำ rune อีก rune ก็ต้องเป็นคีอีก มันมันมันก็ดีแต่แต่แต่มีแต่ แต่แต่ได้ตัวอื่นจะดีกว่า แต่แวมแวมไฟก็ feel ได้แต่โอเคได้แวมมาแวมก็ใช้ได้เพราะมันตีไปปั้นคีอ่ะอยากอยากอยากให้มันเร็วด้วยหาไม่เจอก็ไปใส่ไอ้ rune rune อะไรได้นะ ที่อ่าที่เขาใส่อ่ะไม่รู้คนไทยส่วนมากเล่นเซิร์ฟไหนผมเล่นเอเชียนะแต่ที่มันใช้ภาษาไทยได้ มันเป็น rune ดูเดือดอะที่มันได้รับ turn เพิ่มแล้วก็ปั้น speed เลยคิเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ speed บวกอีกร้อยกว่าโอเคมันเวลามันตีติดคิมันจะทำให้เร่งเกต นะเพื่อนได้เกตมันจะเพื่อนจะได้ไวๆโอเคไปทำ แล้วก็ ใช้คาซันด้า ทำมาจากนั้นเปิดเปิดได้อ่า ตัวที่เขาเรียกกันจินตลาน่ะ <laughs> จินตลาที่ ที่มัน <laughs> นั่นแหละจินตลานั่นแหละ ได้จินตลาลมแบบ โอเคมันอาจจะเก่งใน พี วี พี หรือ อาร์ ที เอ อะไรที่เขา ที่ไปตีกันนั่นแหละตีกับผู้เล่นคนอื่นแต่ ขี้กากสำหรับ พี วี อี อ่ะฉันเล่นแต่ พี วี อี ตอนต้นที่แบบขี้กากจังวะ ที่มันแค่กากหรอมันเก่งแหละ แต่แค่ประเด็นคือแบบ ฉันไม่ได้เล่น พี วี พี อ่ะ ช่วงเนี้ยฉันเล่นแต่ พี วี อี จากนั้นก็เปิดเปิดได้ ห้าดาวอีกอ่า หลังจากได้จินตลาก็ได้ห้าดาวอีก ห้าดาวรอบนี้มาให้เลือก มีมาน้ำ แล้วก็ไอตัวอะไรดูอิดด้วยดูอิดลมมาน้ำดูอิดลมแล้วก็ องเมียวองเมียวไฟอ่ะ เอาแหละ มันเป็นสกอร์ของเก้าปีตอนนั้นก็แบบ อ่าชิต คือว่านี่แบบชิต ควรจะเลือกตัวไหนดี ไปหาไกด์ใน YouTube YouTube อ่ะ จะทักเพื่อนไปถามเพื่อนกับเพื่อนแม่งก็ไม่เล่นเกมนี้สักคนส่วนใหญ่เขาไปเล่นเกมอ่า เกมตีมอนเก็บเวลกันเขาไม่มาเล่นพวกแบบ อ่า อะไรนะ turn-based อ่ะที่ฟาร์มอะไรแบบนี้กันก็แบบอาชีพหายแล้วไม่มีคนเล่นเหรอ ไปดู YouTube YouTube เออเขาบอกเขาว่าโอเมียวไฟ buff นะ แต่ว่าแบบ ก็ไม่ได้เล่น อาร์ ที เอ เหมือนเดิมอ่ะ หรือไปเล่น พี วี พี อ่ะก็แบบมากก็เลยตีกับบอทที่ ทีมเขาตั้งค่าไว้ คือตอนนั้นก็แบบเดี๋ยวควรเลือกตัวไหนดี ดูอิดเหรอพอไปอ่าน skill ดูอิดแล้ว โอ้มันเก่งนะ ดูอิดลม ก็ไปเห็นคนที่เขาทำ YouTube ในหาใน YouTube อ่ะช่องอื่นก็แบบโอ้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ประเด็นคือมันเป็นตัว ตัว พี วี พี อ่ะ ไม่ใช่ พี วี อี ก็เลยแบบ อ่า บายบายนะเพื่อน โอเจนฟอร์แมน ยู เอ็กซ์ โอ ห้าสิบ แรงอ่ะ สิบสอง damage damage เลือด จะระเบิดถ้าเราโดน damage แต่เจอความรู้สึกตอนนั้นที่ได้มาแบบ มันมันก็ดีใจนะดีใจแต่ดีใจไม่สุดอะ จำใจก็แบบโอ้ในเมื่อแบบ ไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วอะ ก็ในในเมื่อไม่รู้แบบ อ่ะ ไม่รู้จะเลือกอะไรเราก็แบบ ตัดสินใจเลยตามภาษาลูกผู้ชายในการเล่นเกมตัวผู้หญิง อ่าตัวผู้หญิงใช่ แรกๆว่าจะเอาองค์เมียวไฟแล้ว เพราะมันเป็นผู้หญิง เพราะม้า เห็นม้าแล้วรู้สึกไม่ปลื้มใจแต่พอเห็นแบบม้ามันแปลงร่างเป็นผู้หญิงสาวน้อยได้ก็แบบ โอเค เราเราฝังจิตฝังใจละว่าม้าหรือองค์เมียวไฟแล้วก็ตาย หลังจากนั้นอ่ะผลสรุปม้าเอาม้าดีกว่า อย่างน้อยแบบไม่ได้เล่น พี วี พี อ่ะ ม้ามี skill buff <laughs> มันมันตีเลือด เลือดม้ามีเลือดเลือดเยอะ ตอนเป็นม้ามัน skill มันเน้นเลือด แบบโจมตีตามเลือดโอเคนี่ตัวแท้ง อาจจะเป็น tank damage ได้เออม้า ม้ามา ยึดม้า คิดพาราไซเว็บวัน พาราไซหรือเปล่า ตาไม่ดีไม่ใช่เว่น แต่ก็เลยได้ม้ามา ถามสภาพม้าเป็นยังไงตอนนี้ ก็ ก็ยังคงเป็นม้าอยู่ หาหินปลุกยังไม่ได้เลย เล่นเล่นมาได้สามวันอะวันนี้ก็วันที่สามละ มีห้าดาวได้ห้าดาว รู้สึกแบบกับถ้าเป็นเล่นยุคก่อนที่เล่นเป็นอาทิตย์หนึ่ง อะเล่นเป็นเดือน อะอะน่าจะเดือนหนึ่งอะแต่จำไอดีไม่ได้ละจะยุคเปิดใหม่ห้าดาวคือเลยไม่รู้จัก พอได้มาเล่นใหม่ก็แบบ โหโหดิชิต คือว่านั้นเลย หลังจากเล่นไปได้สักพักอะสักสามวันเนี่ยวันนี้วันที่สามก็ รู้สึกไอดีแบบโอ้เป็นไอดีที่แบบ ดวงดวงตัวเองก็ไม่ได้แย่ไม่ได้บูดนะ มีฟที่คิงไฟจินตลาม้าน้ำคาซันด้า อ่าคาซันด้าคาซันด้าไฟใช่แล้วก็ อ่าไอตัวขวานน่าจะชื่ออะไรอีโวอีบุยอะไรสักอย่างอีโวนั่นแหละ ถ้าน้ำได้เพิ่งได้มาวันนี้อีกตัวหนึง ถามได้ใช้ไหม อืม ได้ใช้ไหมล่ะล่ะ ก็คงต้องตอบว่าได้ใช้อยู่ใช้ไปตีมังกร เออมันมันก็ไม่เก่งแหละแต่ฉันไม่มีตัวธาตุน้ำธาตุอื่นแล้วมีลาพิสอะ มีอีโว เอ่อธาตุน้ำธาตุอื่นมีมีอ่า ไอตัวผู้หญิงธาตุน้ำสี่ดาวแท้ที่มันถือดาบอะตัวอะไรไม่รู้ไม่ไม่ถือดาบเลยถือทวน ใช่ นั่นแหละทำห้าดาวมาเพื่อ ไปลงมังกร ถ้าถามว่าเหตุผลทำไมถึงทำนางกันล่ะ อ๋อเหตุผลสั้นๆเป็นผู้หญิง แค่ แค่นั้นแหละ ไม่มีเหตุผลอะไรมากมายกว่านั้นหรอกไม่ไม่ไม่เป็นผู้หญิง แค่เป็นผู้หญิงก็โอเคละ นางก็เก่งนะ นางตีแบบตีลดเกรดอะโอเคเราไปเล่นทีมแบบ อ่าหลายหลายด่านเลยที่นางก็แอบแบกอยู่ เพราะนางมีรถเกต แล้วก็ตัวไอ้อะไรนะไอ้ที่มีผ้าคลุม อ่าที่มันเป็นธาตุน้ำนั่นนั่นก็เล่นกับนางได้แบบลดเกรดแบบ โอเค damage ไม่มี อ่าที่ไปเล่น ด่านเนี่ยคือไม่ไม่ได้ตายเพราะ ไม่ได้ตายเพราะบอสตีตายเพราะโดนเสาตี ตายเพราะโดนเสาตีเพราะเพราะเป็นทีมที่ โอ้โหฉันฉันไม่มี damage แต่ บอสไม่ได้ตีเพราะ ตัดลด speed ลด speed speed บอสจะเต็มลดเหลือศูนย์ speed บอสจะเต็มลดเหลือศูนย์ วน loop อยู่แบบนี้จนบอสตายคือ แล้วก็เอาตัวฮิวไปตัวหนึ่งถ้าเสาไม่แรงคือไปได้ยาวๆ เล่นเล่นถึงไอ้ถึงไอ้หุ่น ไอ้ไอ้ยักษ์ยักษ์ที่เป็นธาตุน้ำเล่นถึง B B สิบได้ ไม่ถึงสิบเอ็ดสิบสองนั้นได้แค่สิบก็เพราะทีมทีมเดอะเดอแบบนี้แหละ มันแบบโอเคเป็นทีมที่แปลกนะแต่ประสิทธิภาพใช้งานก็ใช้งานได้ จริงๆมัน มันก็น่าจะได้ดีกว่านี้แหละแต่ฉันหาได้แค่นั้น ตอนนี้กำลังจะฟิวทำวาวาน้ำไม่ไม่วาน้ำสิวาน้ำมัน ไม่มี ฟิวทำไอ้วาลม เราจะทำวาลมมาเล่นซะหน่อย เออ ไอ เครื่องฟิวครบหมดละขาดถ้าเก็บเวลกับอีโว ของฟิวมีครบหมดละขาดแค่แบบเก็บเลเวลให้ ทำเป็นห้าดาวได้สามตัวละ เหลือก็แค่ปลุกพลัง อีโวละ จริงอยากทำพาลาดินแสงนะ เพราะแบบเท่ <laughs> เหตุผลเหตุผลง่ายมากเท่ เท่จริง เราไม่ได้เรียนเอลิเมนต์เอามาทำไม อันนี้เอาได้ ตอนนี้เหลือแค่ฟาร์มอ่าไม่รู้จะทันไอตัวแจก อีเวนต์ไอ Assassin's Creed ไหมนะ ไอตัวที่มันได้ธาตุแสงน่ะ ไอกำลังฟาร์มอยู่ แล้วก็ตาย เอาล่ะไว้มาโม้กันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ